การปฏิรูปสหกรณ์นับเป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการยกระดับและพัฒนาสหกรณ์ให้เกิดความเข้มแข็งให้ทัดเทียมกับต่างประเทศ โดยที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำนโยบายนี้ไปขับเคลื่อนให้เกิดการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งแนวทางการพัฒนาระบบสหกรณ์ทั่วประเทศกว่า 8,000 แห่งนั้น ขณะนี้กระทรวงมอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ศึกษารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องและศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งธนาคารสหกรณ์
สหกรณ์เป็นจุดสำคัญนะครับที่จะยกระดับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับมวลหมู่สมาชิกของสหกรณ์ในประเทศนี้ก็มีคนอยู่จำนวนมากนะครับมีมูลค่าที่หมุนอยู่ในสหกรณ์นี้ก็จำนวนมากนะครับดังนั้นเรื่องของสหกรณ์ก็จะมีความ จัดลำดับสร้างความเข้มแข็ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าจากการศึกษาเบื้องต้น ขณะนี้รูปแบบและแนวทางการเพิ่มศักยภาพการเชื่อมโยงเครือข่ายทางการเงินของสหกรณ์ที่เหมาะสม เป็นทางเลือกจำนวน 4 รูปแบบ ได้แก่รูปแบบที่ 1 กองทุนพัฒนาและคุ้มครองเงินฝากสหกรณ์ รูปแบบที่ 2 สถาบันการเงินที่เป็นเครือข่ายระหว่างสหกรณ์ประเภทเดียวกัน รูปแบบที่ 3 ศูนย์กลางการเงินสหกรณ์ และรูปแบบที่ 4 ธนาคารสหกรณ์ซึ่งจากการประชุมหารือระหว่างกรมส่งเสริมสหกรณ์กับผู้แทนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และหน่วยงานต่างๆ ที่ประชุมเห็นควรให้ศึกษาเรื่องนี้ให้รอบคอบ และควรมีผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้เชี่ยวชาญด้านสถาบันการเงิน และหน่วยงานทางการเงินที่เข้มแข็ง ร่วมเป็นคณะกรรมการศึกษาด้วย
เราได้พิจารณาถึงเอารูปแบบในสหภาพยุโรปนะครับในประเทศยุโรปที่มีการจัดตั้งธนาคารขึ้นหรือแม้กระทั่งในประเทศที่มีการจัดตั้งธนาคารเอามาเป็นแม่แบบในการที่จะศึกษานะครับซึ่ง จากนี้นะครับก็จะท่านรัฐมนตรีว่าการท่านได้โปรดเห็นชอบให้เอาเข้าโครงการพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติด้วย
ในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติหรือคพช.ที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ กรมส่งเสริมสหกรณ์จะเสนอที่ประชุมพิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารสหกรณ์โดยกรอบระยะเวลาในการขับเคลื่อนการจัดตั้งสหกรณ์นั้น มีโรดแมปการดำเนินงานภายในระยะเวลา 9 เดือน โดยในช่วงแรกจะเสนอคพช.แต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารสหกรณ์ซึ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 15 วัน ขั้นตอนที่ 2 คือการขับเคลื่อนการจัดตั้งสหกรณ์โดยคณะอนุกรรมการภายในระยะเวลา 6 เดือน จากนั้นขั้นตอนที่ 3 จะเสนอผลการศึกษา เสนอให้คพช.พิจารณาในระยะเวลา 1 เดือน และขั้นตอนสุดท้าย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะนำเสนอผลการพิจารณาของคพช.ส่งให้กระทรวงการคลังพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องภายในระยะเวลา 1 เดือน อีก 9 เดือนหลังจากนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์การดำเนินงานภายใต้ธนาคารสหกรณ์เพื่อสร้างความเข้มแข็งและการยกระดับสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศสู่มาตรฐานสากล